สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ FC ทุกคนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองเฟนโล ประเทศฮอลแลนด์นะคะ เป็นเมืองเล็กๆ อยู่ใกล้ๆ กับเมืองดิสเซนดอร์ฟ ประเทศเยอรมนีนะคะ ไม่ไกลกัน ตอนนี้เราก็มาเดินเล่นในเมืองนะคะ มาดู ก็เป็นเมืองเล็กๆ มีร้านไม่ค่อยเยอะมากค่ะ Foot Locker ก็มี ของก็มีไม่ค่อยเยอะนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกร้านขายของฝาก souvenir เห็นไหมคะ พวกรองเท้าอันนี้ แต่อันนี้จะเป็นแบบนิ่มนะคะ ใส่แบบใส่อยู่ในบ้านได้อะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ นิ่มมาก
Anders dat Venlo. Hier, kijk eens alleen al.
ดูสิคะ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดดาว กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ